โอ้ยโทรศัพท์ก็บ่เป็นใจดอกพี่น้องแบตก็สิเบิดละมั้ง เดี๋ยวแม่จะพาไปดูตรงที่เด็กๆเขาทำบ้านหลังเก่าพี่น้อง โอ้ย สวัสดีค่ะแม่แตงเป็นกำลังใจให้แม่แตงกับลูกๆนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ นี่ละแม่ก็ขึ้นบ้านลงมาขึ้นบ้านลงมาอยู่นี่แหละพี่น้อง ว่าหันฝนตก
ไม้แขวนเสื้อก็เป็นแบบอ่อนอย่างนี้มันแขวนไปแล้วก็อยู่
ว่าหันฝนตก สวัสดีทุกคนนะคะ ว่าหันฝนตกแล้วแดดออกบาน ว้า อยู่นั่นมืดว่ามีไฟพี่น้อง ว่ามีไฟบ่มีไฟ <laughs> ย่างไปน้ำอ้ำเขาไม่ไปนั่งก็อยู่ไปตามห้านเนาะบาน <coughs> ทำกันกี่คนคะแม่แตงโอ้ยสวัสดีค่ะแม่อ้อย ใช่ละเนาะบาทนี้ พระพี พวกเธอทำทั้งหมดกี่คน พวกเธอทำอะทำน่ะกี่คนทั้งหมดน่ะ ทำทั้งหมดกี่คน เก้าคน เอาไหนว่าสิบสอง ใครใครที่ไม่มาทำ พี่รถอ๋อรถแล้วก็นิว แล้วก็ใครอีกคนหนึ่ง อ๋อแทนเหลือเก้าคนค่ะแม่อ้อย เมื่อก่อนเขาทำสิบสอง ตอนนี้เหลือเก้า เพราะว่าเขากลับบ้านแม่นี่แม่นี่แม่พี่น้อง ไก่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  โอ้ยมาขี่ ไส้ห่าน เออ อืม เมื่อวานนี้พากันกวาดครัวพี่น้องฝนตก ขี้ตมไหลเขา ฝนตกขี้ตมไหลเขาอันแม่ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เด้อพี่น้องก็ย่านต่ำอันนี้ ย่านต่ำสะดุด ย่างมาตะพูน นี่พื้นที่มีแตะขี้ตมเมื่อวาน ให้แม่มาฉีดน้ำให้ ก็เลยสะอาดไปหน้อยนึง ทีนี้จะพาไปดูห้องที่เขาเก็บแล้ว บ้านหลังเก่า โอ้ บ้านหลังแรก บ้านหลังเก่านะคะ <coughs> สวัสดีค่ะแม่เตยสวัสดีทุกคนนะคะแม่อาจจะบ่ได้อ่านคอมเมนต์เด้อมันยางยากพี่น้อง เจ้าว่าน้ำเจ้าว่าขี้ตมนี่ อันนี้คือเขาทำแล้วนะคะ ทำความสะอาดแล้ว ที่บ้านหลังเก่านี่เพิ่นเฮ็ดอย่างดีพี่น้อง น้ำก็ไหลเข้าเด้อบ่แม่นบ่ไหลเด้พี่น้องนี่ เห็นบ่นี่น้ำมันบ่ทันได้แห้งเมื่อวานย่างมานี่แหละพี่น้อง <laughs> ไม่อ้อยกว่าจะล้มกว่ามันลื่นกว่ามันลื่น ก็เลยต้องระวังหน่อย <coughs> เนี่ยค่ะเจ้าบ้านหลังเก่า บ้านหลังแรกของบอสนกนะคะตะกี้แม่ก็อยู่นี่ล่ะ พี่น้องพากันอยู่นี่ อันนี้ เมื่อก่อนบอสนกจะนอนห้องนี้นะคะ เนี่ย พวกแม่หอยก็จะนอนข้างบนตะกี้ว่าท่านได้มีห้องเรื่องสีได้นี่พี่น้องตะกี้ห้องสีบ่มี เราเพิ่งมาทำตอนที่เด็กๆเข้าบ้านพักของฤดูกาลแรกมานี่เด็กน้อยก็เลยมาทำความสะอาดเก็บกวาดเรียบร้อย พี่น้องเอ้ยเมื่อวานกินแลนหนีโอ้ออกอันนี้จะพ่ทันว่ามามาขนลุกฮ่าเป็นยังค่อยขนลุกปะติเขามาผู้เดียวมาเอิญไม่ห้อยไม่ห้อยไม่ห้อยกระบอกปากบาดนี้มาเหลียวเห็นกับแก่ไว้แลนออกใหญ่ไว้ แต่ว่านี่น่าจะบ่มาเพราะว่า เขาทำความสะอาดเด็กน้อยทำความสะอาดแล้วก็น่าจะบ่มาตะกี้ตู้นี้เพิ่นสิอันเก็บช่อดอกไม้มาลายช่อดอกไม้นี่เด้ยังเหลืออยู่ด้วยพี่น้องนี่ช่อดอกไม้เพิ่นเจนมาตั้งเงินนั่นแข็ง นี่ที่อยู่ตรงนี้นะคะปัจจุบันเจ้าของมาอยู่ก็เลยได้ย้าย เทปูนขึ้นอีกสักหน่อย ไม่ค่ะไม่ บอจะน่าจะลูกชายน่าจะ ยก เอาของออกทุบแล้วก็จะยกขึ้นดัน ดันนะแม่พี่น้องดันขึ้นอีก อันนี้จะเป็นครัว นะคะ แม่หมองนี้หมองนี้บ่มีน้ำออกหมองน้ำออกแล้วอยู่คือเก่าบัดนี้ โอ้จะให้เด็กน้อยตักแล้วก็สาดทิ้งทั้งหน้าต่าง เป็นตู้เป็นตู้ซิ่งตู้ กลัวมากแม่อ้อยกลัวจนเมื่อวานนี่ กวาดที่ครัวเนาะแล้วก็มา เดินกำลังจะเดินออกมองเห็นพอดี เรียกแม่หอยแม่หอยก็ไม่ขานเพราะว่าแม่หอยออกไปก่อนแล้วไม่เห็น แค่แม่หอยแม่หอยโอ้ยเหลียวเห็นกับแกออกมาใจไว้ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เก็บไม้กวาดก็มีน้องพี่เพิ่งนี่แหล้วพักกันเฮ็ดแล้วก็บ่เก็บ ก็จะเป็นแม่ที่เก็บให้บาน อันนี้เราต้องกลับที่เดิมโอ้บัดนี้เขียดเขียดไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อันนี้แมวมาจาก ลานปู่ย่าจะต้องเอาไปไว้คืนเพราะว่าลีโอเดี๋ยวเขาก็มาทำความสะอาด ลานปู่ย่า แล้วเขาก็จะว่าผู้ใดเอาไม้กวาดโอไปทั้งไหนไปจะว่าอีกละ อันนี้ลานปู่ย่าแม่คุณพี่น้องนกพิราบหมักหลายหนึ่ง อันนี้ลานปู่ย่านะคะ เดี๋ยวลีโอจะมาทำความสะอาด โอ้ยานนี่ยานเลยแม่อ้อยเอ้ยยานคักอีหลีตุ๊กแกนี่ แล้วก็ขนลุกด้วยนะไม่ใช่กลัวกลัว กลัวธรรมดา ขนาดรู้ว่ามันเป็นตัวปลอมที่เด็กมันเอา มาล่อน่ะ ไว้ โทรศัพท์ก็เวียงถิ่มเด้อพี่น้อง คนยานเนาะจักสิเฮ็ดจังไหนกับพี่น้องคนยานก็ยานคือเก่า โอ้ใจฟองมีแบบ เวที สุดเต็มเลยลูกซักเสร็จแล้วดีแล้ว หน้าห้องหน้าห้องใครมันนะคะ หน้าห้องหนึ่ง อันนี้ห้อง หน้าห้อง ลูกชายลูกชายพักผ่อนค่ะ ลูกชายอยู่บ้านจ้ะ อ้าวอันนี้มันตัวสีเขียวอันนี้ อันนี้ เป็นหน้าห้อง อยู่บ้านค่ะ